ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ peemai ช่อง peemai ฮาวายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปีใหม่ก็จะมากับการรีวิว เป็นสกุชี่ที่ได้มาใหม่นะคะเดี๋ยวมาดูรีวิวกันเลยดีกว่า ที่จริงมันมีอีกเยอะกว่านี้นะคะ แต่สกุชี่มันเยอะนะคะเลย ต่อไปที่ EP 2 นะคะเดี๋ยวติดตามกันด้วยนะ นี่นะคะนี่ชิ้นแรกเป็นปังปอนนะคะ มีคนให้มา ชิ้นที่2ก็จะเป็นอันนี้คุณพ่อซื้อให้นะคะสโลมา ดีใจมากๆด้วย ต่อไปเป็นเค้กโรนะคะ มีคิตตี้นะ slow มากๆเลยอะ slow มาก ต่อไปเป็นซาลาเปานะคะ จะมี2แบบนะ อันนี้จะเป็นแบบ แบบเนื้อแน่นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบนุ่มๆ slow เนาะ ต่อไปนะคะ เป็นปิกาจูนะ นี่คุณแม่ซื้อให้นะ ชิ้นสุดท้ายก็คุณพ่อซื้อให้ค่ะ slow มากๆเลย น่ารักมากๆเลยนะ เข้ากับหน้าเรามากเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย มันมี EP 2ด้วยนะ ไปติดตามกันด้วย บ๊ายบาย